จังหวัด นะครับก็ ขอขอบคุณ ผู้บริหารคุณแอมนะฮะจาก
สื่อสารองค์กรอิชิตัน
โออิชิกรุ๊ปนะครับโออิชิกรุ๊ป
อุ้ย
<laughs> ก็ทำ ตกใจหมดเลย
กรุณาเรียกชื่อให้ถูกต้องก่อนนะคะโกร
หลังจาก present เสร็จ
ธนะคะอ่านชื่อใหม่ค่ะอ่านชื่อใหม่นะคะ
นะ อิชิตันกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะครับ
ค่ะ ขนลุกเลยค่ะขนลุกขึ้นหัวเลยค่ะ
รู้สึกเซอร์ไพรส์มาก
เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะ
เรื่องแรกเพราะว่า จะได้รู้ว่าอิชิตันกรุ๊ปเนี่ยใช้งานคนได้คุ้มมาก นะฮะ
เงินเดือนแสน
พูดอยู่คนเดียวอยู่ครึ่งชั่วโมงเนี่ยแบบไม่เหนื่อยเลยแล้วก็ให้ข้อมูลได้ดี
แปด เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยแล้วฮะ
แล้วจะเป็นลมเมื่อได้ยินคำว่าโออิชิเมื่อกี้เลยนะคะ
ก็ไม่ปกติก็ไม่มีอะไร มาเยี่ยมชมก็เป็นโอกาสที่ดีที่พี่ๆโรงงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางพี่ๆจากโรงไฟฟ้าบางปะกงนะฮะจากไทยแอโร่หรือจากอื่น ประมาณ 10 บริษัท
ไทยร่วมมาด้วย
มาดูในครั้งนี้นะก็คงจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับบ้างไม่มากก็น้อยนะครับก็วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านประธานสภามาด้วยนะก็
ยินดีมากๆเลยค่ะ
พูดนิดหนึ่งครับ
ครับขอบคุณมากนะ พอดีผมมองว่าคอนเซ็ปต์ของฉะเชิงเทราพอดี
ค่ะ
เรื่องโครงการ CWS